สวัสดีรอบหัวค่ำมาแล้วครับขมวดคลิปของเรา วันนี้ในโลกโซเชียลมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ขมวดคลิปของเราจะเป็น channel เกี่ยวกับ คลิปเด่น คลิปดัง คลิปกระแสคลิปเด่นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok พร้อมที่จะเก็บเรื่องราวแล้วขมวดนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดือน 2 เดือนนี้ข่าวเด่นข่าวดังนี่จะเป็นเรื่องราวของน้องกันกับน้องฐิสานะครับ ของคนอื่นก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคุณเกลือ ไม่ว่าจะเป็นของคุณอ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวของคุณเท่งนะครับ คุณโหน่งเย็นๆเมื่อกี้นะครับ คุณเท่งคุณโหน่งก็มาจอยมาร้องเพลงนะครับ แต่ไม่ได้เอามานะครับ ก็มาหยิบยก การนำเสนอเพลงใหม่ MV ที่เพิ่งปล่อยเมื่อกี้เองนะครับ ของน้องฐิสานะครับ ภาพเล็กๆทางด้านซ้ายมือจะเป็นภาพวันที่น้องไปทำงานเนาะนะครับ ก็แล้วก็วันนี้วันปล่อยนะครับ บริบทรูปร่างลักษณะนะครับ ก็เอาตรงๆเนาะนะครับ น้องบอกว่า เวลาเล่นก็เหมือนไบโพล่าต้องแสดง2อารมณ์ เนื้อหาใจความเป็นอะไรยังไงนะครับ ขอเก็บเรื่องราวแล้วขมวดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆดังต่อไปนี้นะครับแม่ MV นี้ถือว่าเป็น MV ใหม่ล่าสุดของน้องนะครับ ผมเห็นฉากตอนปาจานละนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมีการพูดฉากปาจานวันนี้น้องไม่ออนนะครับ วันนี้น้องไม่ออน ก็จะเป็นการนำเสนอผลงานนะครับ ใครว่างๆก็เข้าไปปั่นยอดวิวให้น้องด้วยนะครับ รูปร่างลักษณะเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ ก็บริบทเขา เริ่มอารัมภบทอยู่ที่บนเตียงนะครับ ก็เนื้อหาของคนสองคนคบกันก็แล้วกันนะครับ มีทั้งอดีตและปัจจุบันเวอร์ชันนะครับ อันนี้คือเวอร์ชันในอดีตนะครับ แล้วก็จะใช้เวอร์ชันปัจจุบัน เนื้อหาใจความก็คือการสูญเสียคนรักไปประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพที่นึกถึงวันวานยังหวานอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ดีนะครับในการแสดงไม่ต้องใช้คนเยอะอะไรยังไงมากมาย location ใช้ห้องนะครับ คือเล่าเหมือนเล่าว่านะครับไปเก็บของที่ห้องแล้วก็นึกภาพเก่าๆที่มีความสุขกับแฟนนะครับ ซึ่งณตอนนี้แฟนไม่อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือเนื้อหานะครับ เนื้อหาในบทก็แล้วกันนะครับ ก็ เอาลักษณะก็เป็นเพลงเศร้านะครับ เป็นเพลงเศร้าของคนที่สูญเสียความคนที่รักไปนะครับ ก็ใครเจ็บกว่ากันก็สมดังเพลงนะครับ แต่ผมเวลาผมฟังเนี่ยนะผมชอบฟังตอนที่ร้องสดๆนะครับ ไม่มีดนตรีประกอบเสียงมันเพราะเร้าใจนะครับ แต่ถ้ามัน mix and match นะครับ ดนตรีเนี่ยอันเนี้ยนะครับแหมเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่ตอนนี้ทำหน้าบึ้งแล้วนะครับ เพราะว่าจะตัดภาพไปตอนที่ไม่มีเธอนะครับ นี่ก็คือตัดภาพนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าความรู้สึก ด้านอารมณ์ต้องใช้เป็นอย่างมากในการแสดงนะครับ อันนี้คือการระเบิดอารมณ์นะครับ โดยการชักผ้าปูเตียงนะครับ แล้วก็ ใช้คำว่า ต้องใช้จินตนาการนะครับ ในการ ใช้ว่าในการแสดงก็แล้วกันนะครับแหมก็คงจะหลาย take อยู่นะผมดูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ แฟนแบบไม่มีตัวตนเนาะนะครับก็ จินตนาการของอยากอันนี้เป็นฉากที่คุยกันเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเราคุยกันว่า นะครับฉากเปลี่ยนอารมณ์ทำอะไรกันดีๆแล้วก็ มาทานข้าวแล้วก็ปาจงปาจานเอาเป็นฉากนี้เองนะครับเพราะว่า น้องไปถ่ายตั้งแต่6 โมงเย็นเนาะนะครับก็จนถึงตอนอันนี้ยังไม่มืดเนาะแต่งานเสร็จนะก็จนมืดเลยนะครับฉะนั้นก็เป็นฉากโมเมนต์น่ารักนะครับอันนี้คือยิ้มนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นฉากไม่ยิ้มนะครับคือจังหวะเดียวกันแต่มี2ลักษณะ character ก็คือนะครับนึกถึงภาพที่มีความสุขและนึกถึงอยู่ปัจจุบันที่ไม่มีเธออยู่นะครับก็เป็นโมเมนต์นะครับแหมต้องอันนี้คือต้องว่าต้องใช้ฝีมือการแสดงจริงๆนะครับสำหรับน้องฐิสานะครับเราก็พยายาม จะมา reaction เล่าโมเมนต์นะครับอ๋อข้าวผัดเหรอ <laughs> มาที่ปลาเป็นข้าวผัดแล้วนะโอ้นึกว่าเป็นอะไรนะอะไรที่กำลังโด่งดังนะถ้าเป็นเขาเรียกว่าไข่เจียวเจ๊ไฝนะจานละ 4,000 นี่น่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเนาะเพราะว่ากำลังดังอยู่นะครับจานละ 1,500 ก็ได้อะไข่เจียวธรรมดา 1,500 ไข่เจียวปูเจ๊ไฝ 1,500 นี่ก็คือการ เปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมกกี้ยิ้มอยู่เอาละไบโพล่าเธอเริ่มมาละเริ่มบึ้นเริ่มบึ้นนะครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการปาละนะครับ <laughs> อ่ะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราพยายามจะเก็บโมเมนต์ต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับในแฟนเพจนะครับใน YouTube เนี่ยปรากฏว่ายังไม่มีคอมเมนต์มามากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งลงไปแค่ได้เพียง2ชั่วโมงเราพยายามจะเก็บขมวดแล้วนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพลงนะครับสามารถไปดูได้ใน YouTube พิมพ์คำว่าใครเจ็บกว่ากันนะครับฉะนั้นเรามาเล่าในบริบทโดยองค์โดยรวมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แต่ก่อนนะครับถ้าเราดูนะการเตรียมตัวนะครับเวลาที่น้องไปโอไปตั้งแต่เช้าแต่น้องต้องเตรียมตัวก่อน1วันอย่างวันก่อนเนี่ยนะครับน้องมาไลฟ์แล้วก็ม้วนผมอะไรทิ้งไว้นะครับทรงผมเดียวกันเลยนะครับวันที่น้องม้วนผมไว้นะครับอันนี้คือบริบทในเนื้อหาในเนื้อเพลงนะครับก็พยายามเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูโมเมนต์ต่างๆนานามากมายนะครับตอนปลาข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เป็นฉากน่ารักน่ารักก็แล้วกันนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้ครีเอเตอร์ท่านอื่นเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะตอนนี้ผมเท่าที่ไปดูก็ยังเป็นที่คุณเท่งคุณโหน่งเนาะนะครับมีคนดูประมาณ 3,000 กว่าคนเกือบจะ 4,000 แล้วนะครับก็เป็นการมาบ้านกลางสวนนะครับของคุณเท่งคุณโหน่งแล้วก็มาร้องเพลงนะครับบ้านที่ปลูกทุเรียนนั่นแหละนะครับบ้านนี้เราเคยทำคลิปมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็พยายามจะดูอยู่ว่าคืนนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นแม่ของคุณชาลีนะครับที่ครูบอลก็ไลฟ์ขายของมีคนดูอยู่ประมาณ500นะครับสำหรับครีเอเตอร์ท่านอื่นก็ทยอย on แล้วนะครับณตอนนี้นะครับมีใครอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจะขบวดให้อีกทีหนึ่งในคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ผมพยายามจะดูครีเอเตอร์ชาวไทยกับครีเอเตอร์ชาวจีนนะครับ ดูว่าวิวัฒน์พัฒนาการ ในการทำไลฟ์สดนั้นนะครับแหมเขาใช้ว่าใช้กล้องระดับ 4K เยอะมากนะครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตในการระเบิดอารมณ์บอกได้เลยว่าโอ้โหถ้า เข้าไม่ถึงจริงๆ แสดงไม่ได้นะครับฉากนี้นะครับ ฉะนั้นก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่น้องเอาอยู่ก็แล้วกันนะครับ ก็เก็บ moment เรื่องราวต่างๆ ของน้องฐิสานะครับมาฝากนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้ จะมาหรือเปล่านะมาไม่มาไม่รู้เดี๋ยวถ้ามานะครับ ก็จะทำคลิปสั้นต่อชั้นตอบเอาคลิปสั้นๆประมาณ 5 นาที 10 นาทีตัดประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีนะครับ มาฝากเนาะขมวดมาเล็กๆน้อยๆมาแจ้งเตือนกันก่อน แล้วก็ตอนเช้าๆค่อยมาขมวดอีกทีหนึ่งว่าวันนี้มีคลิปไหนเด่นคลิปไหนดังนะครับณตอนนี้ณปัจจุบันเรายังตอบไม่ได้ว่าคลิปนี้มันจะปังดังหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราไปดูประวัติของช่องน้องนะครับของช่องเจ้าของเพลงนะครับ ก็งานหนักอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมโดยทั่วไปนี่นะครับ เป็นฉากที่เฉลยว่าทำไมนะครับบรรยากาศถึงเป็น มีความสุขมีความเศร้านะครับเป็นไบโพล่าในเวลาเดียวกันนี่คือคำตอบนะครับ คือแม่ก็เขาไม่อยู่แล้วสิครับก็เลยมานั่งนึกถึงอดีตวันวานนะครับ ปัจจุบันมาเก็บข้าวเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็เป็นช็อต moment ต่างๆ ที่เก็บมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องจะเข้าไป support น้องไปกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่อง YouTube เนาะ ก็มาฝากแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวมีอะไรยังไงกันต่อสำหรับน้องฐิสานะครับ แล้วก็คลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสนะครับ ก็จะขมวดให้นะครับ ตอนนี้เอามาฝากแค่นี้กันก่อนนะครับ